ชีวิตบ้านๆโอเค
แสดงว่าแฟนพันธุ์แท้
อ่าชีวิตบ้านๆโอเค
ค่ะ แต่ก่อนค้าขาย
เออ อ่า
ค้าขายอยู่ในหมู่บ้าน
อ่า
ที่ตรงนี้จะเป็นป่าอ้อย ทั้งหมดจะเป็นป่าอ้อยเพราะว่าให้
เนี่ยเหมือนที่เห็นเนี่ยนะ
ค่ะเหมือนที่เห็นให้คนอื่นเขาเช่าเขาก็มาทำอ้อยแล้วก็ค้าขายอยู่ในบ้าน
อ่า อ่า
พอมามาถึงจุดหนึ่งปีนั้นเป็นโควิด
อ่าก็เริ่มพร้อมเราเนี่ย
ก็เลย โควิดก็เลยงดการขายมาอยู่ที่นาก็เลยไม่ให้เช่าแล้วก็เลยมาปลูกดูดูใน
ไอ
ในช่องทุกช่องที่ว่าพ่อคำเดียง
อ่าก็กำลัง
ที่ว่า จะปลูกต้นไม้อะไรก็เลย
อ่าอ่า
ตั้งใจทำโคกหนองนา
อ่า
ก็เลยปลูกปลูกไปหาซื้อต้นไม้ยางนาต้นทุกชนิดต้น
อ่า อ่าอ่าอ่า
ที่เราชอบในในใน ยูทูบ อ่ะ
อ่า
ก็เลยมาปลูกเปลี่ยนไม่ไม่ทำอ้อย
อ่า อ่า
แล้วก็เลยซื้อควายมาเลี้ยงเอาขี้มาทำปุ๋ยมาปลูก
อ่าอ่า อ่า เดี๋ยวผมก็ต้องเลี้ยงควายนี่
<laughs> ก็เลยปลูกพืช
อ่า
ความคิดก็เลยปลูกพืชชนิดไหนที่เราไม่ต้องได้ ไม่ต้องได้ใช้สารเคมี
อ่าพูดง่ายๆจะกินอะไรก็ปลูกไอ้นั่น
ค่ะไม่ต้องใช้สารเคมีก็เลยเออบกหวานอีลอกเป็นพืชป่าที่ปลูกง่ายเติบโตตามฤดูกาล
อืม อ๋อ ปลูกยืนพื้นไว้
ค่ะปลูกตามโคนต้นไม้จะมีมัน
อืม
มันทุกชนิดที่ว่ามันเรียกนกมันอะไรปลูกตามโคนต้นต้นไม้ป่า
อืมอืม อืม
เขาจะไม่เลี้ยงมาก ไม่ต้องใช้สารเคมีไม่ต้องฉีดพ่นแมลงไม่ต้องใช้ปุ๋ย
อืมอืม แล้วส่วนใหญ่อยู่ใต้ใต้ต้นอะไรมั่งอะเดี๋ยวพาไปดูหน่อยนะ
ใช้ขี้ควาย ค่ะอยู่ตามโคนต้นไม้ที่ว่า
อืม
ไม้สี่ห้าปีแล้วเขาสามารถ
อืม ให้ลมเงา
เถาวัลย์
อ๋อให้เถาวัลย์พันขึ้นไปได้
เถาวัลย์พันขึ้นไปแล้วเขาจะลงหัวตามโคนต้นไม้
อ๋อดีจัง
ถ้าบุกหวานถ้าอีลอกเขาก็จะแดดมั่งร่มมั่งเขาจะไม่ชอบแดดจ้าแล้วก็จะไม่ร่มทึบเกินเขาก็ไม่ชอบ
อืม อืม อืม
มันก็เข้ากันกับเราทำโคกหนองนา
อืม
ก็เลยสรรหาพืชชนิดนี้มาปลูก
อืม
อย่างอีลอกแถวนี้ปกติจะเป็นป่าดั้งเดิม
อืม อืม
ส่วนมากคนเขา เป็นอ้อย
ไปเก็บ อ๋อ
กลายเป็นอีลอกนี่คือมันเกะกะสวนเขา
เขาก็ลื้อ
เขาไม่เอา
ลื้อทิ้ง
สวนไหนมีเยอะเราถามว่าหวงไหมแพงไหมไม่เอามาเอาเลยแล้วก็ไปขุดมา
อ่า อ่า
ขุดจากป่าอ้อย
อ่า
มาปลูกตามโคนต้นไม้ปีนั้นปีนี้เยอะขึ้นเป็นลูกเป็นดอกแล้วก็เก็บเมล็ด
อืม
ไปเปิดทาง ยูทูบ ก็มีเพจที่เขาขายบุกหวานขายอะไร เราก็เลยเลียนแบบ
อืม
ว่าเออ เรามาทำอย่างนี้เรามาทำให้เป็นรายได้
นี่ได้เงินเราไปเกือบหมื่นนะเนี่ย
ก็เลยเป็นเป็นเหตุที่มาปลูกอีลอกขายปลูกบุกหวานขาย
เออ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 
แล้วก็ปลูกมันขายส่วนมากจะขายทางออนไลน์
เออ ใช่ ผมดูในไอ้นี่ไงใน
ค่ะ
TikTok เขาใน YouTube ก็เลย
อ๋อ TikTok
เออแล้วก็เลยเขามีลงเบอร์โทรไว้
ค่ะ
โทรมาแลกไลน์แลกอะไรกัน เลยได้ไปหลายหลายพันเหมือนกัน
เขาพู
เขางงเลยเอ๊ะทำไมซื้อเยอะใช่ไหม
เขาไม่ได้ไปเรียนนะเนี่ยเขาเก่งกว่าเราแล้วเนี่ย
เก่งกว่าแล้วนะ
เออเหรออ่าอ่าอ่า
พี่ชายก็ทำโคกหนองนา
เหรอ
ครับของนาที่ปลูก
เข้าร่วมโครงการของพชป่ะ
เขาร่วมโครงการ
ใช่
ครับ
ครับผม
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ครับอยู่อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ
เออเดี๋ยวเลยไปดูสู้เขาได้ป่ะ
ครับสู่สู่อะไรครับเพราะของของผมนี่ดินมันจะบ่อยู่น้ำครับปัญหาใหญ่
เก็บ
อ๋อ
เลยครับ
น้ำไม่อยู่
ต้อง
เดี๋ยวจะพาไปดูอีกแปลงหนึ่งค่ะ
เก็บน้ำ
เหรอ
ใกล้ๆกันเหมือน
ใกล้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 ๆกัน
อ้าวอ้าวพาเดินชมหน่อย
กันค่ะ
อ่า
อ้าว
ไป
อย่าลืมพา
ตาม